ไม่รู้ว่าเธอเป็นอยู่ที่ไหน ที่ทานด้วยน้ำตา
โอ้โห
ขอให้เธอได้ยิน
อ่ะ
ขอให้เธอได้ยินได้ไหม
โอ้โห
อ่า
โอ้
อ้าว
ไม่ เดินออกมาเมื่อกี้พี่มาพี่เจ้าพี่บอกว่าเอาเพลงตัวเองให้รอดก่อน
รู้อยู่แล้วแต่ว่าอยากทำให้พี่เขาเห็นว่าเราพัฒนาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ขอโทษครับเบื้องสูง อ่ะเมื่อกี้จบไปแล้วกับโชว์ของพวกเราเพลงเดียวเพลงเดียวแต่ละ
ครับ เพลงเดียวๆ
ใช่ครับ
คนครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะมีเพลงรวมอีกเพลงหนึ่งถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่เพลงรวมเพลงรวมคือปกติเวลาไปที่งานต่างๆเนี่ยเพลงรวมจะเป็นเพลงแบบว่าสุดท้ายอย่างที่ทุกคนมาสนุกกันมาเต้นเต้นกันอะไร
อ่า
ครับ
อย่างนี้แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เรามาในงาน Born to be the Star ซีซั่นสอง
ใช่ครับ ใช่ซึ่งเป็นการประกวดร้องเพลงของน้องๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นการโชว์พลังเสียงมากๆใช่
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเพลงสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกเพลงที่เรียกว่าโชว์พลังเสียง
โอ้
ใช่ครับอย่างเช่น
อย่างเช่นเพลงอะไรครับ Dome ครับ
ขนาดนั้นเลยเชียวเพลงอะไรครับ
ก็ เป็นคนที่เธอไม่ยอมรับ
และเป็นคนที่เธอบอกว่ารัก
แล้วฉันจะพอพี่ไม่ใช่นั่นเพลงพี่เอกกี้
อ๋อ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ทางการเลย
เอาทางการเอา
ทางการ
ทางการ
จริงๆวันนี้เรา
ทางการทางการ
โอเค
จะร้องเพลงอะไร Dome
ผมว่าเอาเป็นเพลงที่แบบว่าได้โชว์พลังเสียงเต็มที่แล้วกัน
ได้ครับ
อืม
เอาเป็นว่าเหมือนเดิมใครร้องได้ช่วยกันร้องแล้วเพลงนี้เนี่ยพวกเราก็จะตั้งใจร้องเนอะ
ครับ อ่
ครับผม
โอเคครับ
า ข้างๆหัวใจ